พฤติกรรมนะคะที่ดูแล้วจะทำให้คุณไม่น่าเชื่อถือนะคะ คือข้อแรกพูดไปหัวเราะไปค่ะ <laughs> จริงนะคะ <laughs> บางทีอ่ะมันก็ดูน่ารักแหละ แต่ว่าบางทีอ่ะมันก็ดูแบบน่ารำคาญนะคะ ดังนั้นแล้วพยายามอย่าติดหัวเราะนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้คุณแบบดูดูแบบดูมีความน่าเชื่อถือ ดูเป็นคนที่แบบว่าเออแบบเอาจริงเอาจังอ่ะมันดูเล่นไปหมดนะคะ พฤติกรรมที่สองนะคะ คือแบบมือไม้ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน บางคนนะคะ acting เยอะมาก นี่นะคะ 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 เมื่อก่อนครูก็เป็นเยอะนะคะ แต่หลังๆ ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าไม่รู้จะเอามือไม้ไปไว้ที่ไหนนะคะ เอามือมาวางไว้ตรงกลางก็ได้ค่ะ พูดไปผายมือไปเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องเล่นเยอะนะคะ ไม่ต้องเล่นใหญ่ และข้อที่สามข้อสุดท้ายนะคะ ที่จะทำให้คุณดูไม่น่าเชื่อถือเลย คือการที่คุณพูดเร็วเกินไปค่ะ หรือว่าพูดช้าเกินไป บางทีนะคะ ครูอ่ะเป็นนะ เพราะครูเป็นคนที่พูดเร็วมากๆนะคะ ครูก็พยายามแบบพอเวลามีสตินะคะ ครูก็ฝึกที่จะพูดช้าลงนะคะ แล้วก็ไม่ให้มันช้า ไม่ให้มันยืดมันยาน บางคนแบบครูเจอนะคะ เซลล์บางคนแบบสวัสดีค่ะ คือถ้าสมมุตินะคะว่าคุณอลิตานะคะ คุณเข้าใจอารมณ์ป่ะ คือมันเร็วเกินไป มันช้าเกินไปแบบเนี้ย มันก็จะทำให้คุณดูไม่น่านับถือ มันดูแบบมันน่าเบื่อ มันไม่มีเสน่ห์ หาตัวเองให้เจอนะคะ หาจุดกึ่งกลางให้เจอนะคะ มันจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์ ดูสวย แล้วก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ